สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแปลกหน่อยนะครับ ในคลิปนี้นั้นผมจะมาประกาศรับซื้อใบลอตเตอรี่นะครับ ให้ราคาสูงเลยทีเดียวนะครับ อยากจะได้มาสะสมนะครับ ถึงได้มาประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับ ให้ราคาสูงนะครับ อย่าลืมนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆชมคลิปให้จบด้วยนะครับ เพื่อว่าจะได้เข้าใจเป็นอย่างดีไม่งงและก็ไม่สับสนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ บริเวณทางหน้าจอณตอนนี้นะครับ นี่คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code ไลน์ นะครับ แอดมาตามนี้นะครับ เจอผมแน่นอนนะครับ
อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆจากทางช่องของเรา
ใบลอตเตอรี่ใบตัวอย่างที่ผมนำมาให้ชมอยู่ณขณะนี้ ก็คือใบลอตเตอรี่ ที่ผมได้สะสมไว้นะครับ แต่ไม่ใช่ใบลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลแต่อย่างใดนะครับ เป็นใบลอตเตอรี่ธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ เพียงแต่ว่าผมสะสมไว้ ดูนะครับ ก็จะมีความเก่าประมาณ สี่ ปีนะครับ ถ้าเป็นใบลอตเตอรี่ความเก่าแค่นี้ ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ใบลอตเตอรี่ที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้ต้องเป็นใบลอตเตอรี่เก่านะครับ มีอายุความเก่านั้น ต้องมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีใบลอตเตอรี่เก่าเยอะนะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับว่าใบลอตเตอรี่เก่าที่เพื่อนๆมีอยู่นั้น อายุความเก่าของใบลอตเตอรี่ใบนั้น สามสิบ ปีขึ้นหรือเปล่านะครับ โดยสังเกตตรงนี้นะครับ ในใบลอตเตอรี่นั้นก็จะมี วันที่เดือนและก็ ปีพศนะครับ อยู่บนใบลอตเตอรี่นะครับ เพียงแต่ว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนของใบลอตเตอรี่เท่านั้นเองนะครับ ถ้าใบลอตเตอรี่เก่าๆนะครับ ราคาของใบลอตเตอรี่ก็จะต่ำลงนะครับ ถ้าเป็นใบลอตเตอรี่ใหม่ๆแบบนี้ ก็จะแปดสิบบาทเห็นไหมครับ ถ้าแบบ อายุความเก่าไม่ถึง สามสิบ ปี นะครับ ต้อง สามสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ผมถึงจะรับซื้อนะครับ ถ้าไม่ถึงผมยังไม่รับนะครับ ส่วนเรื่องราคา ซื้อขายนะครับ ผมให้ราคาสูงแน่นอนนะครับ แต่ว่า ผมจะชี้ชัดให้ได้เลย ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ต้องดูความเก่านะครับ ว่าเก่ากี่ปีนะครับ แล้วก็ ประกอบกับตัวเลขนะครับ ว่าเป็นตัวเลขสวยไหม ตัวเลขมงคลไหมด้วยนะครับ จะประกอบกันหลายอย่างนะครับ ในส่วนเรื่องของราคานะครับ แล้วก็สภาพของใบลอตเตอรี่นั้น มีความสมบูรณ์หรือว่าชำรุดมากน้อยเพียงใดนะครับ หากใครมีก็ลองส่งรูปมาประเมินราคากับทางเราหลังไมค์ได้เลยนะครับ ทางแชทนะครับ ถ้ามีตรงกับที่ผมต้องการเดี๋ยวผมจะประเมินราคาให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพึงพอใจที่จะ แบ่งปันให้ผมก็ยินดีรับซื้อนะครับ